กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับ ep สอง ที่เกี่ยวข้องกับ valorant วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเอเจนต์ที่มีอยู่ในเกม เอเจนต์เนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ บทบาทได้แก่ Duelist Sentinel Initiator และ Controller เอเจนต์แต่ละเอเจนต์มีบทบาทที่แตกต่างกันตามเนื้อเรื่อง เอเจนต์เหล่านี้คือผู้ที่ได้รับรังสีเรเดียไนท์จนสามารถใช้พลังพิเศษได้ โดยแต่ละคนเนี่ยมีพลังรูปแบบแตกต่างกันออกไป เรามาเริ่มกันที่ Duelist นะคะ Duelist มีบทบาทเป็นแนวรุกที่มีความสามารถในการโจมตีและเข้าปะทะกันของทีม ได้แก่ เจต ฟินิกซ์ เลส เลน่า โยรู นีออน ไอโซ และเวเลนะคะ ต่อไป เจต ชื่อจริงก็คือ ฮันซุนอู เอเจนต์หญิงจากเกาหลีใต้ ผู้มีวิชานินจา และเชี่ยวชาญการใช้มีดบิน และปาระเบิดควัน มีความว่องไวเป็นเลิศ ขณะที่เธอกระโดดสูง ก็จะเกิดพลังงานลมหมุนรอบๆตัวเธอ เจตสนิทสนมกับฟินิกซ์มากที่สุดในกลุ่ม และมักจะพูดจาหยอกล้อกันอยู่เสมอ ในเวลาพักผ่อนของเธอชอบเอาเสื้อแจ็คเก็ตของฟินิกซ์มาใส่เล่น ทำให้ดูเป็นที่สงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ต่อมาฟินิกซ์ ชื่อจริงก็คือเจมี่ อเดมี่ เอเจนต์หนุ่มผิวดำมาดเท่จากอังกฤษ มีความสามารถในการใช้ไฟโจมตี ปล่อยระเบิดแสงรบกวนการมองเห็นของศัตรูได้ ความสามารถพิเศษของเขาคือ เมื่อฟินิกซ์ใช้ท่าไม้ตาย เขาจะสามารถคืนชีพได้ หากถูกโจมตีในระยะเวลาที่เปลวไฟยังห่อหุ้มตัวเขา ฟินิกซ์เป็นคนที่ช่างพูดและเฮฮา เขาคือคนที่ทำให้บรรยากาศในทีมไม่อึมครึมเกินไป และชอบปล่อยมุกขำๆออกมาอยู่บ่อยครั้ง ต่อไป เรส ชื่อจริงก็คือ ทายาเน่ อัลเวส เอเจนต์สาวห้าวจากบราซิล เธอถนัดการใช้วัตถุระเบิดชนิดต่างๆ สามารถใช้ระเบิดในการกระโดดสูงด้วยเช่นกัน และยังมีบูมบอท หุ่นระเบิดติดล้ออัตโนมัติ เปรียบเสมือนคาร์บอมบ์ขนาดเล็ก ท่าไม้ตายเด็ดของเธอคือจรวด อาร์ พี จี คู่ใจ ที่สามารถจัดการศัตรูได้ในนัดเดียว เรสมีนิสัยรักสนุก และเป็นกันเองกับเพื่อนเอเจนต์ทุกคน คนต่อไปนะคะ เรน่า ชื่อจริงก็คือ เซียเนีย มอนดรากอน เอเจนต์หญิงเหล็กจากเม็กซิโก ผู้มีพลังในการบดบังการมองเห็นของศัตรู ดูดกลืนพลังชีวิตจากศัตรูที่จัดการได้ นอกจากนี้ยังสามารถหายตัวได้ในชั่วขณะหนึ่ง เพื่อหลบหลีกศัตรูอีกด้วย และเธอยังสามารถปลดล็อกพลังอีกขั้น ที่ทำให้สามารถเคลื่อนที่รวดเร็ว มีปฏิกิริยาตอบสนองเร็วเหมือนมนุษย์ ซึ่งเมื่อเรน่าใช้พลังเต็มพิกัดแล้ว เธอจะกลายเป็นคนกระหายการต่อสู้และคลุ้มคลั่ง โยรุ ชื่อจริงคือ คิริทานิ เรียว เอเจนต์หนุ่มจากญี่ปุ่น ผู้ที่มีความมั่นใจในตนเองสูง โยรุสามารถเดินทางผ่านมิติพิศวงได้ โดยเขาสามารถปล่อยมาร์กเกอร์ออกไป และวาร์ปไปยังตำแหน่งนั้นได้ในพริบตา นอกจากนี้ยังสามารถสร้างร่างโคลนเป็นตัวล่อ ขว้างระเบิดแสง และสามารถล่องหนเพื่อไปลอบโจมศัตรูได้ ต่อไปนีออน ชื่อจริงก็คือ ทาร่านิโคล ดีมาพีวาเดส เอเจนต์หญิงจากฟิลิปปินส์ เธอผู้มีความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวสูงที่สุดในกลุ่ม เธอสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูง และปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากปลายนิ้วได้ แต่ถ้าหากเธอใช้พลังงานไฟฟ้ามากเกินขีดจำกัด จะทำให้เกิดกระแสไฟย้อนกลับมาช็อตตัวเธอเอง นีออนจึงต้องระมัดระวังในการคุมพลังของเธอด้วย และนั่นคือเหตุผลที่เธอต้องสวมใส่อุปกรณ์ควบคุมพลังไว้ที่แผ่นหลังของเธอ นีออนมีนิสัยไม่ค่อยเท่ และไม่อ่อนหวานเท่าไหร่นัก เป็นคนปากจัดพอตัว แต่ก็เป็นคนจริงใจกับเพื่อนฝูง ไอโซ ชื่อจริงคือ หลี่เจ้าหวี่ เอเจนต์ชายผู้เงียบขรึมจากจีน ฉายานามดอกไลแลกมรณะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือชอบพูดภาษาอังกฤษปนภาษาจีน เขาสามารถสร้างสนามพลังสีม่วงออกมาได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเกราะแสงเพื่อป้องกันการโจมตีได้ กระสุนพลังที่ลบล้างเกราะศัตรูได้ และเกราะแสงที่ห่อหุ้มทั้งตัวของเขา ซึ่งพลังป้องกันจะเพิ่มตามจำนวนศัตรูที่เขาจำกัดได้เช่นอนึ่ง ไอโซ เป็นเอเจนต์ที่ผ่านการฝึกมาจากที่เดียวกับโอเมน และเหมือนจะรู้จักกันมาตั้งแต่อดีต เวเล่ เอเจนต์หญิงผู้เจิดจ้าจากไทย ผู้ใช้พลังปริซึมเมติก มีเอกลักษณ์เด่นคือชอบพูดภาษาอังกฤษปนภาษาไทย เธอมีความสามารถพุ่งตัวด้วยความเร็วแสง ข้ามไปมาระหว่างสนามรบได้ นอกจากนี้ยังสามารถยิงคลื่นแสงช็อต ทำให้ศัตรูเกิดการสตันได้ ส่วนความสามารถอีกอย่างคือ สามารถปล่อยมาร์กเกอร์ออกไป ก่อนวาร์ปตัวเองกลับมายังจุดเดิมได้คล้ายกับโยรุ แต่รวดเร็วกว่ามาก และท่าไม้ตายเด็ดของเธอคือ สร้างภาพลวงตา พร้อมกับยิงคลื่นแสงลูกใหญ่ ศัตรูที่โดนท่านี้จะเป็นอัมพาตชั่วขณะ ก่อนที่เธอจะโจมตีปิดฉากอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่เวเล่ใช้พลังพิเศษ ร่างกายของเธอจะเปล่งแสงระยิบระยับหลากสีคล้ายปริซึม
เซนทิเนล มีบทบาทเป็นแนวป้องกันที่มีความสามารถในการล็อคไซต์และปกป้องเพื่อนร่วมทีมจากศัตรู ได้แก่ ไซเฟอร์ คิลจอย เซจ แชมเบอร์ เดดล็อค และวีเซ่ ไซเฟอร์ ชื่อจริงคือ อาเมียร์ เอล อามารี เอเจนต์ชายจากโมร็อกโก ในเสื้อเชิ้ตสีขาว แม้จะเปิดเผยชื่อ แต่ก็ยังชอบทำตัวลึกลับ โดยเขาจะสวมชุดปิดบังทั้งร่างกายชนิดที่ไม่มีส่วนผิวหนังโผล่มานอกร่มผ้าเลย ซึ่งไซเฟอร์ไม่เคยเปิดเผยตัวกับเอเจนต์ด้วยกันเอง และยังเคยคุยโวว่าเขาสามารถล้วงความลับจากเพื่อนเอเจนต์ทุกคนได้ หากเขาจะทำ มีอาวุธเป็นอุปกรณ์สายลับต่างๆ มีทั้งกับดักลวด กล้องสอดแนม เกราะแสงที่สามารถจับความเคลื่อนไหวได้ และไม้เด็ดของเขาซ่อนอยู่ในหมวกอุปกรณ์แกะรอยจากศพศัตรูที่จะสามารถระบุได้ว่าพวกศัตรูที่เหลืออยู่ตำแหน่งใดบ้าง ในอดีตเขาเคยสูญเสียภรรยาและบุตรไปก่อนที่จะได้มาลงรวมกลุ่มกับเอเจนต์ เสจ ชื่อจริงคือ เว่ยหลิงอิง เอเจนต์หญิงจากแผ่นดินจีน เธอเป็นนักบวชผู้มีความสุขุมเยือกเย็น แต่ขณะเดียวกันก็เข้มแข็งดุจหินผา เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นแรก ๆ ที่มาเข้าร่วมองค์กร และยังสนิทกับบริมสโตนอีกด้วย นอกจากจะมีความสามารถพิเศษในการใช้อาวุธแล้ว เธอยังมีพลังในการสร้างป้อมปราการ สร้างสิ่งกีดขวาง ฟื้นฟูสภาพร่างกายจากลูกแก้วสีเขียว ซึ่งเป็นพลังประจำตัวของเสจ นอกจากนี้เธอยังสามารถคืนชีพให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นกัน คิลจอย ชื่อจริงคือ คาร่า เบอริงเกอร์ เอเจนต์สาวแว่นจากเยอรมนี ผู้มีมันสมองอัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ด้านเครื่องยนต์กลไก หุ่นยนต์ที่เธอประดิษฐ์มีประสิทธิภาพการโจมตีสูง สามารถสนับสามารถสนับสนุนทีมได้เป็นอย่างดี กำลังเสริมของเธอหลักๆจะมีหุ่นระเบิด สวอร์มแกรเนด หุ่นจับสัญญาณ อลาร์มบอท และหุ่นป้อมปืนขนาดเล็ก เทอร์เร็ต นอกจากนี้คิลจอยยังมีไม้เด็ดคือ เครื่องสร้างสนามพลังสำหรับล็อกดาวน์พื้นที่ป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้ หรือถ้าหากเข้ามาในขอบเขตก็จะถูกช็อตจนเป็นอัมพาตชั่วคราว ก่อนที่เธอกับพรรคพวกพวกเธอจะมาจัดการ ในภายหลังเนื้อเรื่องยังเผยว่าคิลจอยและเรซกำลังคบหาดูใจกันอยู่ แชมเบอร์ ชื่อจริงคือ วินเซนต์ ฟราบอง เอเจนต์หนุ่มมาดผู้ดีจากฝรั่งเศส ผู้ที่มีทักษะการเล็งยิงหรือสไนเปอร์ที่แม่นยำราวกับจับวาง เขามีปืนสีทองคู่กายซึ่งเป็นของรักของหวงอยู่สองกระบอกด้วยกัน นอกจากนี้เขายังสามารถวางจุดเทเลพอร์ตเพื่อหลบหลีก และติดและกล้องติดเซ็นเซอร์สำหรับจับสัญญาณฝ่ายศัตรูด้วย โดยอุปกรณ์ต่างๆของแชมเบอร์จะถูกเก็บในรูปแบบการ์ดสีต่างๆ เดดล็อค ชื่อจริงคือ อิเซลีน ในเรื่องจะทราบแค่ชื่อต้น ไม่เผยนามสกุล เอเจนต์ชาวนอร์เวย์ผู้มีประสบการณ์อย่างโชกโชน เธอสูญเสียแขนซ้ายไปจากการต่อสู้กับหมีกลายพันธุ์ในอดีต ปัจจุบันเธอจึงมีแขนกลมาทดแทน เดดล็อคถนัดการวางกับดัก โดยอาวุธกับดักของเธอใช้เทคโนโลยีจากนาโวไรท์ ซึ่งจะพันธนาการศัตรูอย่างแน่นหนา แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหลีกหนีหากติดกับดักของเดดล็อคเข้าแล้ว นอกจากกับดักแล้ว เธอยังมีอุปกรณ์จับสัญญาณเสียงและม่านพลังแบริเออร์ที่มีความแข็งแกร่งมาก แม้แต่ปืนกลหนักยังใช้เวลานานจึงจะทำลายได้ เวส เอเจนต์หญิงลึกลับ ผู้สวมหน้ากากและเสื้อแจ็คเก็ตสีเงินขลิบม่วง แม้ชื่อของเธอจะเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ก็ไม่อาจชี้ชัดได้ว่าเธอเป็นคนสัญชาติอะไร เวสปรากฏตัวขึ้นที่เกาหลีขณะที่ประจันหน้ากับเหล่าเอเจนต์ ซึ่งสุดท้ายเธอก็มาเข้าร่วมกลุ่มด้วย เวสสามารถควบคุมโลหะเหลวและเปลี่ยนมันให้มีรูปแบบต่างๆได้อิสระ ซึ่งเธอจะใช้มันวางกับดักศัตรูในรูปแบบหนามกุหลาบเหล็ก อีกรูปแบบหนึ่งคือ ดอกไม้โลหะที่ยิงแสงแฟลชออกมาเพื่อสกัดการมองเห็นของอีกฝ่าย นอกจากนี้เธอยังมีท่าไม้ตายเด็ดที่สามารถสั่งหยุดการทำงานของปืนทุกกระบอกที่อยู่ในรัศมีรอบตัว รอบตัวเธอได้ด้วยเช่นกัน ส่วนตัวเวสสนิทสนมกับซาบีนหรือไวเปอร์มากที่สุดในกลุ่ม ซึ่งทั้งคู่ก็ทำงานเข้าขาได้กันอย่างดี
และนี่ก็ค่ะเป็น ep สอง ส่วน ep ถัดไปเรื่องราวจะเป็นยังไง ขอให้ทุกคนคอยติดตามรับชมได้นะคะ